มีคนถามว่าการฝึกสมาธิเพื่อจะไปนิพพานกับการฝึกสมาธิเพื่อสุขภาพที่ดีที่เปาสอนแตกต่างกันตรงไหนนะคะ จริงๆก็มีแตกต่างกันอยู่2อย่างนะคะ ก็ การฝึกสมาธิทั่วไปนั้นเราจะหายใจเข้า หายใจออก ช้าๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าการฝึกสมาธิเพื่อสุขภาพที่ปอบอกนั้น มันจะมีจังหวะเก็บพลัง นั่นก็คือเมื่อเราหายใจเข้า จังหวะนี้ จังหวะที่ลมลงไปที่ท้อง แล้วมันรู้สึกเต็มท้องละ เราก็หยุดนิดนึง รับรู้ มันจะมีพลังอุ่นๆค่ะ ตีขึ้นมาตามส่วนต่างๆของร่างกายนะ จะรู้สึกอุ่นๆสบายๆ ตรงนี้เป็นการเก็บพลังสมาธินะคะ แล้วเมื่อรู้สึกว่าอุ่นวาบขึ้นมาละ บางคนบอกตรงคอ ตรงบ่า ตรงไหล่ ตรงหัว ทั้งร่างกาย ก็แล้วแต่ จากนั้น หายใจออกนะคะ แตกต่างตรงที่เก็บพลังแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ จะมีการจินตนาการนะ สมาธิเพื่อจะไปนิพพานนั้น จะไม่ให้จินตนาการ ไม่ให้ตกแต่งจิต ไม่ให้ส่งจิตออกข้างนอกใช่ไหมคะ แต่ว่าสมาธิเพื่อสุขภาพที่สอนนะคะ ก็คือเราจะต้องมีการจินตนาการก่อนหรือหลังเริ่มสมาธิ ไม่ใช่ช่วงที่ทำสมาธินะคะ เห็นภาพดีๆเกี่ยวกับตัวเองสดใสร่าเริงแข็งแรงจังเลยอะไรเงี้ยแฮปปี้มีความสุข คือเรามีการตกแต่งภาพเกิดขึ้นนะคะ เรามีการตกแต่งความคิดให้เป็นไปในทางที่มันยอดเยี่ยม อย่างมันที่แข็งแรงแบบสุดๆไปเลยอะไรเงี้ย ฉันมีพลังชีวิต ฉันสดใส ฉันวิ่งเร็ว ฉันกระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนาน อะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันค่ะ แต่ทีนี้ แถมให้นิดนึง ก็คือ การฝึกสมาธิให้ได้ญาณนะคะ มันมีจุดตรงไหนที่ทำให้ได้ญาณ การนอนสมาธิให้ได้ญาณแบบที่ปอว่านั้น มันมีจุดนิดเดียวก็คือช่วงจังหวะที่คุณใกล้จะหลับ ซึ่งเรียกว่าภวังค์นะคะ อาการภวังค์ก็คืออาการที่เรากำลังจะวูบ จะวูบ จะหลับอะไรเงี้ย มันราวกับทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปที่จุดเดียวกันก็ปุ๊บ <laughs> ในทางการแพทย์เขาเรียกว่า อาการคล้ายๆคนที่กำลังจะตายนะ ณ นาทีนั้น ระหว่างที่เราทำสมาธิอยู่ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทำไปทำมาจนกระทั่งถึงช่วงจุดที่เรียกว่าภวังค์หรืออาการวูบๆ ให้คงไว้ซึ่งสมาธิให้ได้นานที่สุดนะคะ ให้มีสมาธิให้ได้นานที่สุดนั่นแหละ แล้วคุณจะได้ซึ่งญาณอย่างรู้ค่ะ บ๊ายบาย มีคนถามบอกว่าสมาธิเพื่อความปลอดภัย นั้นเป็นอย่างไรนะคะ ความปลอดภัยเนี่ยคนเราจะมีความปลอดภัยได้ก็ต่อเมื่อมีสติใช่ไหมคะเรามีสติเราไม่ประมาทอันนั้นคือทำให้ชีวิตของเรานั้นปลอดภัยนะคะทีนี้สมาธิเพื่อความปลอดภัยนั่นก็คือ เราจะต้องเป็นคนที่มีสติดี มีสติเร็ว มีสติเร็วหรือว่าสติไวใครคิดใครทำอะไรเราแบบ สติของเราจับเร็วมากอะไรเงี้ยรู้ทันความคิดความรู้สึกของเราอย่างรวดเร็วรู้ทันความคิดความรู้สึกของคนอื่นอย่างรวดเร็วและ เราจะต้องเป็นคนที่ มีสติรู้ตัวตลอดเวลา มันได้ด้วยเหรอคุณเปาเพราะเท่าที่รู้เนี่ยเวลานอนหลับ เราก็ไม่มีสตินะเราหลับแบบไม่มีสติกันเลยนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ฝึกได้ค่ะอย่างที่เปาสอนนั่นก็คือการนอนสมาธิอย่างมีสติรู้ตัวตลอดเวลานะคะณช่วงเวลาที่เข้าภวังค์ที่เปาบอกว่าตรงนั้นจะทำให้เราสามารถได้ญาณอย่างรู้หรือเข้าถึงระดับฌานขั้นสูงได้ตรงนั้นนะคะ ได้ปัญญาอะไรตรงนั้นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเราจะได้ความปลอดภัย เราจะได้สมาธิเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะเพราะว่าเวลาเราฝึก สมาธิแล้ว พอมันเข้าถึงช่วงภวังค์ที่แบบกำลังจะหลับจะวูบตรงนั้นน่ะ มันพอเรารักษาสมาธิตรงนั้นได้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีหลับไปกับสมาธินะคะและช่วงเวลาที่เราหลับไปกับสมาธิตรงนั้นน่ะ เรายังมีสติรู้ตัวตลอดเวลาค่ะ เวลาที่มีสมาธิสูงจิตนิ่ง ใจสงบนิ่ง แล้วพอเราหลับไปกับสมาธิเนี่ย เวลาใครเดินใครจะมาบ้านหมาเห่าข้างบ้าน เราลุกขึ้นเข้าห้องน้ำเวลาไหนอะไรต่างๆคือเราจะรู้ตัวตลอดเวลานั่นคือเรามีสติรู้ตัวตลอดเวลา แม้กระทั่งใครคิดไม่ดีกับเรามีคลื่นความรู้สึกไม่ดีเข้ามาเราก็จะรู้นะคะเราก็จะรู้ด้วยแม้กระทั่งเราหลับนะแต่ว่าเราจะสนใจใส่ใจแค่ไหนหรือว่าถ้าใครคิดไม่ดีกับเราดังหรือรู้สึกรุนแรงรู้สึกแบบดังเหลือเกินเฮ้ยกูเกลียดมันกูไม่พอใจกูคิดไม่ดีกับมันนู่นนี่นั่นดังๆอะไรเงี้ย อาจจะทำให้คุณตกใจตื่นได้นะคะแต่นั่นคือ สมาธิเพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะมีอย่างอื่นเพิ่มอีกด้วยนะคะนั่นก็คือการ ฟังความคิดคนหรือว่าการหยั่งรู้ใจคนซึ่งปอจะสอนอยู่ใน อัลบั้มวิดีโอชุดอื่นนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ ข้างบนตรงนี้นะคะมีอยู่เป็นการฝึกขั้นพื้นฐานแล้วก็มีคนเรียกร้องถามหากันมาแล้วว่าคุณปอจะเปิดเป็นโปรแกรมเมื่อไหร่ เดี๋ยวปอจะจัดให้นะคะสำหรับคนที่สนใจมากเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัย ที่ดีของตัว คำถามที่ถูกถามมากที่สุด ในเรื่องการฝึกสมาธินั่นก็คือ ผมจิตไม่นิ่งเลยครับจิตผมคิดไม่หยุดเลยครับผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะอารมณ์ไม่สงบ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าจิต กับใจไม่เหมือนกัน อารมณ์อยู่ตรงนี้นะคะ อารมณ์อยู่ที่ใจ ความรู้สึกอยู่ที่ใจ ความคิดคลื่นความคิดเนี่ยอยู่ในสมองอยู่ในหัวของเรานะคะ ทีนี้ ปัญหาในการฝึกสมาธิของคนทั่วไปที่ถูกถามเยอะที่สุดนั่นก็คือ จิตไม่นิ่งหรือว่าคิดมาก คิดวุ่นวาย ไม่สามารถจะฝึกสมาธิได้ บางคนเลิกและท้อหายไปเลย แท้จริงแล้วนั้นง่ายเพียงนิดเดียว คุณแค่ต้องรู้ว่า คลื่นความคิดของเราเนี่ยค่ะ จิตของเราในหัวของเราเนี่ย มันมีอยู่สองอย่าง ก็คือความคิดของเราเอง และความคิดของคนอื่น เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะไม่ให้มีความคิดใดๆอยู่ในหัวเลย ความคิดของเรานั้นยังลึกไปกว่านั้น นั่นก็คือความคิดเก่าๆ มนุษย์เราเนี่ยชอบกลับไปคิดเรื่องเก่าๆ และเมื่อคุณฝึกให้คุณกลับไปคิดเรื่องเก่าๆเก่าๆอยู่บ่อยๆ จนสมองมันชำนาญการเนี่ย มันก็จะกลับไปอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ทีนี้เวลาเราฝึกสมาธิเนี่ย สิ่งสำคัญนั่นก็คือเราจะต้องไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันจะคิดเบาๆก็ปล่อยให้มันคิดไป คิดลื่นไป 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 ไม่เป็นไร เราก็แค่สนใจอยู่กับสมาธิที่เราฝึกที่เราทำนะคะ เราไม่ต้องมาสนใจว่าจะคิดอะไร มันก็แค่ความคิดเก่าๆนะคะ หรือไม่มันก็แค่คลื่นความคิดของคนอื่นนะ และ สิ่งสำคัญที่ต้องรู้อีกอย่าง เมื่อเราสนใจนะคะ เราจะได้ยินคลื่นความคิดนั้นชัดมาก แต่ถ้าเราไม่สนใจ มันจะเบากว่าที่คุณคิด และในที่สุดมันจะเบาลงเบาลงนะ ทีนี้คำว่าจิตนิ่งไม่ได้หมายความว่าจะไม่รับรู้ไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะ คำว่าจิตนิ่งหมายถึง เราสามารถจะให้จิตของเราเนี่ยไม่ไปสนใจสิ่งเหล่านั้นได้ค่ะ แต่ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้นั่นก็คือ จิตของมนุษย์เนี่ยคือพลังงาน เพราะฉะนั้นคำว่าพลังงานเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหว มันเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณนึกถึงลูกตุ้มที่มันแกว่งไปแกว่งมา บางคนก็จะถาม คุณเปาทำไมเวลานั่งสมาธิแล้วตัวโยก เพราะว่าจิตมันคือพลังงาน มันจะเคลื่อนไหวแบบว่า แบบนี้นะ มันก็ไม่สามารถจะนิ่งเหมือนวัตถุที่วางอยู่กับที่ได้นะคะ แต่ทีนี้สำหรับคนที่มีความสามารถในการ ย้ายความคิดไปสนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากอยู่ตรงนี้ได้ บางคนเอามาไว้ตรงนี้ แต่อย่าลืมว่าถ้าคุณไว้ตรงนี้ มันก็ยังอยู่ในส่วนของพื้นที่ของสมองนะคะ เปาเนี่ยเป็นคนที่มักจะเอาจิตไปไว้ตรงฝ่ามือ เวลาเปานอนสมาธินอนหายใช่ไหมนอนหาย แล้วเราก็เอาไปไว้ตรง คือแบบไปจิตเนี่ยไปเพ่งตรงฝ่ามือ
จะไม่ให้หลงให้ได้ไงช่างน่ารักจะตายไปหรือคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ คือช่างเพ้อเพ้อไปแล้วเธอคือคน